ช่วงนี้เห็นว่า จะมีพายุฝน ทั้ง 14 จังหวัดภาคเหนือ วันนี้ก็ครึ้มมาทั้งวัน หลายพื้นที่ก็มีฝนตก พรุ่งนี้ก็ประมาณ 40-50% ยิ่งใกล้เข้าฤดูร้อนก็ ฝน พายุฤดูร้อนเริ่มเข้ามา เมื่อเช้าไปบิณฑบาตก็เห็นป้ายวัดหัก ป้ายเหล็ก อารมณ์พัดแรงเมื่อคืน ดังนั้นก็ พายุฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะมา รุนแรงนะ อากาศก็เปลี่ยน บางที่ก็ฝุ่นเยอะนะ ไปอินเดียงวดนี้ ก็ มีฝุ่นเยอะเหมือนกันแหละนะ หลายๆพื้นที่นะ ช่วงนี้ก็อากาศก็กำลังพอดีพอดีนะ ไปก็มีโอกาสได้พบ เจอครูบาอาจารย์หลายรูปนะ ท่านพาลูกศิษย์ลูกหาท่านไป สีสังเวเหมือนกัน ไปเจอหลวงพ่อ คันชิตนะอกินจโน ลูกศิษย์หลวง วัดป่าสุขโตนะ หลวงพ่อคำเขียน เข้าไป กราบพูดคุยกับท่านนะ พาญาติโยมไป ก่อนกลับเนี่ยก็ไปเจอ หลวงพ่อสมทบ ท่านกำลังจะเดินทางต่อพอดีนะ หลวงตาก็พาเขาไปกราบ ก็เลยมีโอกาสได้สอบถามท่าน เรียนถามท่านว่า จะทำงานเผยแผ่ในยุคใหม่นี้ยังไง ท่านก็ให้แนวทางมานะ ว่ายุคนี้มันเป็นยุค AI ท่านว่า อันนั้นต้องมีความแม่นยำ บางทีเขานำไปตัดต่อ นำไปลงคลิปอะไร เกิดความเสียหายได้ หรือว่าการ จดจำไปมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ถ้าเราจำไปผิดนั่นนะ ท่านก็ยกหลัก โอวาทปาติโมกข์ขึ้นมา ฝากว่าให้ไปคบ หลักโอวาทปาติโมกข์ให้ดีนะว่าการ เว้นจากความชั่วการ ทำความดีการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ งั้นถ้าเรามีขันติมีความอดทน มีนิพพานเป็น ที่พึ่งที่หวังของเราได้ การไม่เบียดเบียนกัน การเผยแผ่ก็ต้องให้มีความ แม่นยำ ศึกษาทั้งหลักปริยัติ แล้วก็ลงมือปฏิบัติให้มันแจ่มแจ้งมันว่า เวลาที่เรา พูดแสดงออกไปมันถึงจะเป็นแก่นสารได้ ถ้าไปจำแต่ มาพูดอย่างเดียวมันก็ไม่เข้าใจ หรือถ้าจะพูดแต่แนวปฏิบัติไปอย่างเดียวคนอื่นก็ไม่เข้าใจ เพราะเราพูดบัญญัติศัพท์ ไม่ถูกนะ พูดบัญญัติศัพท์ที่มันผิดไปอย่างนี้ อย่างบาง ความหมายบาง อย่างอย่างนี้นะ บางทีก็ ได้ยินได้ฟังมาก็ผิดบ้างถูกบ้างนะ อย่างเช่นคำว่าสติอย่างนี้นะ คำว่าสติ ที่เราได้ยินได้ฟังมาก็ว่า สติมันเป็น เจตสิกฝ่ายกุศลใช่ไหม อันนั้นนี่ ถ้าการกระทำใดที่มันไม่ประกอบด้วยกุศลมันก็ไม่ใช่สติตรงนั้น นะ อาจจะได้ยินว่าบางที แมวมันจ้องจับหนูมันก็มีสติของมันอย่างนี้นะ อันนั้นเป็นสติสมมุตินะ มันไม่ใช่สติที่ในทางปริยัติเขาได้ให้ความหมายเอาไว้นะ อันนั้นสติตัวจริงจะเกิดขึ้นก็ประกอบกับจิตที่มันเป็นกุศลหนึ่ง ถ้าจิตที่ไม่เป็นกุศลก็ไม่เรียกว่าสติ อันนี้เป็นหลักปริยัตินะ ซึ่งถ้าเข้าใจทั้งสองส่วนอย่างนี้ ก็ เป็นผลดี ในตัวการเผยแผ่ อันนั้นหลักโอวาทปาติโมกข์ก็เป็นหลักสำคัญ ทั้งหลักการอุดมการณ์แล้วก็วิธีการ อนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย ไม่ไปกล่าวโทษกล่าวเสียดสีดูหมิ่น ความเชื่อคนอื่น การ สำรวมในปาติโมกข์ นะการที่มีความเพียร นะโภชเนมัตตัญญุตาการ รู้จักประมาณในการใช้ปัจจัยสี่ของเรา ตลอดจน การที่มีความภาคเพียรในการกระทำจิตให้มันยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นวิธีการนะ ซึ่งหลักโอวาทปาติโมกข์ก็ถือว่าเป็นหลักสำคัญ ในช่วงยุคแรกๆที่พระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ ในวันเพ็ญ15ค่ำเดือน3ที่วัดเวรุวัน ในกรุงราชคฤห์ ในตอนที่มี พระสงฆ์ยุคแรกๆพระสงฆ์ยุคนั้นก็เป็นยุคเริ่มต้นใหม่ๆทั้ง 1,250 รูป ได้มาประชุมกัน แล้วก็ที่ไม่ได้มาประชุมอีกประมาณ90กว่ารูป ในช่วงนั้น ถือว่าเป็นยุคแรก ซึ่งก็เป็นหลักในการทำงานในการประพฤติปฏิบัตินะ ซึ่ง มันก็เป็นหลักของพวกเราในการที่ เรานำไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็นำไปใช้ได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่บท นะเป็น เนตินะเป็น แม่บทที่มันจะให้เราได้ ทำการทำงานกัน ดังนั้นเราอยู่แล้วก็อยู่เพื่อฝึกฝนตัวเอง อยู่เพื่อฝึกฝนเราอย่าอยู่แบบไร้จุด หมาย อยู่เพื่อพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่วัดป่าวัดบ้านจะอยู่บ้านอยู่ป่า นะอยู่ที่ทำงานอยู่ สำนักปฏิบัติที่ไหนก็ตามเถอะ มันก็เป็นที่ฝึกฝนเรา เพราะว่าเราฝึกที่กายที่ใจเราเนี่ย แต่เราดูตามหลัก ของมรรคมีองค์8ก็จะเห็น มันเริ่มต้นตั้งแต่ความคิดของเรานะ ในความเห็นถูกนะ ในสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูก ถูกต้องถูกตรงตามหลัก สัมมาสังกัปปะ มีความคิดที่มันไม่ไปเบียดเบียนเขา ดังนั้นเรื่องของมโนกรรมนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ มโนกรรมมัน ทำที่ไหนก็ได้ การไม่ คิด เป็นในทางอกุศลกรรมทั้งหลาย ไม่คิดเบียดเบียนไม่คิดพยาบาทไม่คิดมุ่งร้ายปองร้าย มันก็เป็นการฝึกฝน เป็นการเข้าใจตัวเองนะ ถ้าคิดดำริไปในทางกุศลก็ ไม่เป็นไรนะ เพราะอย่างน้อยมันก็อยู่ในฝ่ายกุศลอยู่นะ แต่ว่าสิ่งที่ มันเป็นมรรคเป็นหลักปฏิบัติก็นั่นแหละ การปราศจากความ คิดไปในทาง เบียดเบียนในทางพยาบาท ในทางมุ่งร้ายปองร้าย อันนั้นเราก็ต้องระวังความคิดของเรา เพราะว่ากุศลกรรมมันก็เกิดที่จิตเรานี่แหละ จิตเจตสิกมันก็ประกอบกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน มันก็มีธรรมดำแล้วก็ธรรมขาวแหละ ถ้าธรรมดำมันก็เป็นฝ่ายกุศลอย่างนี้ พอกุศลเกิดขึ้นมันก็เรียกพวกเรียกพรรคมันมา แต่ถ้ากุศลเกิดอย่างเงี้ยมันก็เรียก พรรคพวกที่ดีๆตามมา อย่างน้อยพวกเรามาเกิดเป็นมนุษย์กันนี่ก็เกิดที่มหากุศล และจิตแล้วนะ เป็นมหากุศลและจิต จะสัมปยุตหรือวิปยุตก็แล้วแต่ ประกอบด้วยปัญญาหรือว่าไม่ประกอบด้วยปัญญา เกิดด้วยทุ ทวีเหตุหรือว่าติเหตุเหตุสองหรือเหตุสาม แล้วก็สำรวจตรวจสอบตัวเองดู อโลภะเหตุอโทสะเหตุ ในเหตุสอง ถ้าติเหตุเหตุสามก็อโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นติกะบุคคล เป็นบุคคลที่เกิดประกอบด้วยเหตุสาม อันนี้ก็สามารถที่จะมี ฌานมีสมาบัติบรรลุมรรคผลได้ นะ อันนั้นเนี่ย คนเหมือนกันก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วการดำเนินชีวิตของเราให้มัน ทำอะไรก็ประกอบด้วยปัญญา นะคิดอ่านให้ดี อยู่ด้วยปัญญานี่แหละมันเป็น เครื่องอยู่ของเรา นั้น ในสองมรรคข้อเบื้องต้นแรกก็จะเห็นว่าอยู่ในส่วนของปัญญา อันนั้นสามข้อต่อมาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอันนี้ก็เป็นเครื่องฝึกตัวเอง ในข้อ ศีลละทีนี้ มันก็อยู่ในหลักนี่แหละ สัมมา วาจา มีวาจาที่มัน พูดออกไปด้วยความ เมตตาต่อกัน ไม่ พูดปดมดเท็จนะไม่พูดเพ้อเจ้อนะพูดคำหยาบพูดโกหกหลอกลวงอันนี้ก็ค่อยๆควบคุม วาจาของเราให้มันอยู่ในร่องในรอย นะสัมมากัมมันตะการงาน ที่มันถูกต้องนะ ปราศจากการเบียดเบียนกันในข้อ ศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3นะ สัมมาอาชีวะในการไม่ ดำรงชีวิตด้วยความหลอกลวง เรามีหน้าที่อะไรแล้วก็ ทำหน้าที่ของเราให้มันตรง มีสัมมาชีพ ไม่หลอกลวงหาเลี้ยงชีพนะ อันนี้ก็เป็นหลักในการ ดำเนินชีวิตของเรา งานการงานของเราเราจะทำอะไรก็ตามแต่ ขอแค่ว่าให้มันได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา ได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มันไม่มีโทษเนี่ย พอมันไม่มีโทษแล้วมันได้มามันเอามาใช้อย่างนี้มันก็เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมานะ และสุดท้ายก็ มีความภาคเพียร สัมมาวายามะเนี่ย เพียรที่จะ ละอกุศลบาปกรรมทั้งหลาย ทางกายทางวาจาทางใจของเรา ให้มันออกไป เพียร ระวังไม่ให้มันเกิดขึ้น เพียรสร้างคุณงามความดีแล้วก็เพียรรักษาให้มันคงอยู่ ของคุณงามความดีนั้น ดังนั้นการที่เรา มีสติบ่อยๆและระลึกรู้บ่อยๆก็ ทำให้องค์มรรคมันเกิดขึ้นได้ง่าย มรรคมันทำง่ายนะ อาตาปีสัมปชาโนสติมา มีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อนมี สติคือความระลึกได้มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวนี่แหละ นั้นมรรคทั้ง3องค์นี้ ก็เป็นข้อเบื้องต้น ให้มรรคทั้ง8ประการมันเกิดขึ้น อาตาปีก็เป็นตัวสัมมาวายามะนะ สติมาก็เป็นตัวสัมมาสตินั่นแหละ มีสติระลึกรู้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรม อยู่ในกายในใจของเราเห็นความเกิดดับเปลี่ยนแปลงของมันบ่อยๆนะ สัมปชาโน ก็เป็นตัว สัมมาทิฏฐิปัญญาก็จะเกิดขึ้นมา อันนี้เป็นทางในการ ดำเนินชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศภาวะไหนก็ตาม เมื่อเรามีทาง ดำเนินชีวิตอย่างนี้แล้วนี่ นั้นการ ปฏิบัติตาม โอวาทปาติโมกข์มันก็เป็นเรื่องง่ายแล้วทีนี้ เพราะว่าเราได้ศึกษาได้ ปฏิบัติแล้วนะ พอปฏิบัติก็สัมผัสผลด้วยตัวเองนะ การที่เราจะไปทำงาน เผยแผ่อะไรต่างๆก็ง่าย นั้นการเผยแผ่ไม่ใช่การเทศอย่างเดียวนะ อย่างพวกเรา อยู่วัดอยู่วาอย่างนี้แหละนะการไปบิณฑบาตการมาทำหน้าที่ หรือว่าการออกไปช่วยเหลือสังคม คือแค่ อาการอากัปกิริยาการพูดจาการ ยื้อย่าง นะแนวคิดต่างๆมันก็ ถือเป็นการเผยแผ่เหมือนกัน มันออกไปด้วยอรรถด้วยธรรม ออกไปด้วยความมีน้ำใจ ความเกื้อกูลกัน มันก็ถือว่าเราได้ช่วยกันเผยแผ่ อย่างพระอาสชิเห็นไหม ท่านก็เดินบิณฑบาตเฉยๆนี่แหละ อุปติสสะเห็นนี่ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในอากัปกิริยานั้นๆ ท่านไม่ได้พูดไม่ได้เทศอะไรเลย ท่านแค่ทำหน้าที่ของท่านแค่นั้นเอง ก็เป็นการเผยแผ่ได้ อันนั้นในความสงบมันอยู่ที่กายวาจาใจของเรา เวลาที่เราไปพบปะพูดคุยกับใครต่างๆ ไม่ว่าจะพูดเรื่องโลกหรือว่าเรื่องธรรม มันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละ พูดทางโลก ก็เป็นทางธรรม นะพูดทางธรรมก็ ไม่เกิดความเบื่อหน่าย ไม่ใช่เป็นธรรมะจ๋าเกินไป เกินกว่าที่ญาติโยมจะเข้าได้ถึงยากนะ ก็คือก็มีทั้ง รูปแบบวิธีการทั้งโลกแล้วก็ทั้งธรรม แล้วก็ไปปรับประยุกต์ใช้เอา เพราะพวกเราก็ล้วนแล้วแต่เป็น ผู้ที่มีส่วน แห่งการ ช่วยกัน ในการรักษาในการเผยแผ่พุทธศาสนาอยู่แล้ว นั้นพระเจ้าฝากศาสนาไว้กับ พวกเราทุกคนนะไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง นั้นทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของเราเองนะ แค่มีความร่มเย็นเป็นสุขมันก็ถือเป็นการทำหน้าที่แล้วล่ะ ใจเรามันร่มเย็นเรารู้เท่าทันจิตตัวเอง อยู่ด้วยมรรค อยู่ด้วยความตื่นรู้อยู่ด้วย อริยมรรคมีองค์8เนี่ยค่อยๆอยู่ค่อยๆฝึกฝนค่อยๆสั่งสมไปนะ นั้นความสุขสงบร่มเย็นมันก็ค่อยๆตามมานะ อันนั้นคือ เราช่วยกัน ทำงาน อยู่อย่างต่ำก็ทำอย่างสูงท่านว่า อยู่ให้มีคุณค่าให้มันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ อย่าให้มันรู้สึกพร่อง ถ้าพร่องแล้วมันก็จะลำบากอยู่ อย่างเมื่อช่วงบ่ายมีคุณ ป้าคุณลุง3ท่านนะครับ มาเยี่ยม ท่านถวายไม้ไว้ตั้งแต่นานละ ท่านก็รออยู่ว่าตอนไหนน้อจะได้ ใช้ไม้ท่านสักทีนะ ท่านกลัวจะมีอันเป็นไปก่อน ก็มาดู จะทำใช้ไม้นั้นทำอาสน์สงฆ์นะ ก็เราก็รอปูกระเบื้องให้เสร็จก่อนนะเนาะ ก็มาถึงก็กระเบื้อง ก็ปูเกือบเสร็จละ ก็เลยบอกว่างั้นก็ทำได้เลย ทำเป็นแคร่ทำเป็นอาสน์สงฆ์นะ นั้นผู้เฒ่าผู้แก่ท่านก็กลัวว่าเวลาจะไม่พอ นะกลัวต้องเป็นอะไรไปก่อน ก็อยากทำอะไรไว้ ให้กับวัดวาศาสนานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเจตนาที่ดีนะ ที่เราจะทำอะไรไว้นะ อันนั้นบุญเหล่านี้ที่เราทำไว้นะไม่สูญหายนะ บุญไม่สูญหายไปไหน ยิ่งทำ เกี่ยวกับเป็นสังฆทานเป็นอะไรไว้อย่างนี้มันก็เป็นผล นั้นเราอย่ารอเวลานะอย่ารอเวลา ว่าต้อง รอบวชก่อนรอแก่ก่อนถึงมาประพฤติปฏิบัตินี่อย่ารอ แต่ว่าขณะชีวิตของเรานั้นให้อยู่ด้วยองค์มรรคนั่นแหละ อยู่ด้วย อาตาปีสัมปชาโนสติมานะอยู่ด้วยความรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัว เราจะทำอะไรอยู่ก็ตามมันจะเครียดจะกังวล นะ จะสนุกสนานจะ ต้องทำมาหากินต่างๆก็อยู่กับความวุ่นวายแหละ นะรู้เท่าทันมันก็เลิกวุ่นวาย นะมีสติเป็นเครื่องอยู่ นะอันนี้ถือว่า อยู่อย่างผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้นะ ถ้าเราอยู่ได้มันก็จะมีคุณ มีประโยชน์กับเรา ค่อยๆฝึกฝนเรียนรู้กันไปนะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้นะ เราสวดมนต์ทำวัดกัน